พุทธานุสติอิติปิโสภะขวา,าระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขะโตโรกาวิทูอนุตโรปุริสาธรรมสารทถิสัตถาเทวมนุษยานังพุทโธภะขวาติธรรมานุสติสวาคโตภะขวาตาทัมโม สันทิ่ฮิโกอากาลิโาากเอหิปัสสิโกะปะนนยิโกปัจจตังเวทิปะตัโพวินโยหิเจสังขานุสติสุปฏิปันโนภาควาโตสาวกระซังโคอุชุปฏิปันโนภาควาโตสาวกระซังโคลยายะป,ปฏิปันโนภาควาโตสาวกระซังโค สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสร้างโคยาติทางจตาริปุริสายุคาณีอัฏฐาปุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสร้างโคอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทักขิเนยกะยัตทักขิเนโย ο, อันชรีกรณนโย ο, อนุตตรังปุญญาเขตังโรกสัสสติ จินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโหระทังโหระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวันมังโปสัตตุโนทีปังกาเรทูโวสุโปเศธิกันจิเทโวเยศโก ปัดขังปัดชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตพรวัพรวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพระหูชนาปัดปียังมะมะสก,กตะวาสก,กตะวาพุทธารัตนารัตนังโอสถัง อุป,ปมาอุป,ปมังระวรังหิตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปทวะปะทวาสัพเพทุขาวูปะสมเมตุเตสกตาวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปะสะมะนังธรรมะเตเชนะโสธินานะสันตุปทวาสัพเพ พยาวุสะวุปะสะเวนสเมนตุเตสกตาวาสังฆราตานางโอสถังอุตมังวรังปาหูเนยัองอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทาวาสเพโรคาวุปะสะเมนตุเตพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอาระหังสมาสัมุโทโธ วิชาจารณะสัมปโนสุขโตโรกวิทูอนุตโรปุริสาธรรมสารทีสัทธ,ธาเทวมนุษานังพูทโธภาควาติธรรมานุสติสวะคโตภาควตาธัามโมสันทิขิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสังคานุสติ สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสรังโคอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสรังโคยายาปฏิปันโนภะควโตสาวกสรังโคสามีจิตปฏิปันโนภะควโตสาวกสรังโคญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัถาปุริสาบุคลาเอสาภะควโตสาวกสรังโค อาหุเนยโยปาหุเนโยทักขิเนยอันชรีการนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกัสสัติจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวาโอระหังปะโพตันจะ มหาราชาตะวันมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเสธิกันจิเทโวเยสโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทัตาปียงกันตังสาริปุตโตพะวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปียังจะทนังสับเพชนาะพระหู ชนาะปียังมะมะสก,กตตวาสก,กตตวาพุทธารัตนังโอสถังอุตตะมังระอุตตะมังวรังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะสโสธิน,ะนานสันตุปัตถวาสพเพทุขาวูวปะเมนตุเตสก,กตาวาธรรมารัตนังโอสถังอุตตะมังวรังปารีราหูสั ปะสัมมานางังธรัรมมะเตชะเนสโสธินานัสสันตุปทวาสัพเพภยาวูปะเมนตุเตสกะตาวาสังฆะรัตนังโอสถังอุตมังวะรังออาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะสโสธินานัสสันตุปทวาสัพเพโรคาวูปะเมนตุเตพุทธานุสติ อิติปิโสภควารหังสมมาสัมพุทโทว,วิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตรโรปุริสาธรรมาสารทีสัทธาเทวมนุษานังพูทโทภัขวาติธรรมานุสติสวาคตโตภักขวาตาทัมโมสันทิขิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะาายาิโกปจตัง เวทิตาโพวินโยเฮตสังขานุสติสุปฏิปันโนภะขวัโตสาวกะสังโขอุชุปฏิปันโนภะขวัโตสาวกะสังโขยายาปฏิปันโนภะขวัโตสาวกะสังโขสามีจิปฏิปันโนภะขวัโตสาวกะสังโข ยาทิทางจตารีปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลาเอสาภาขาวาโตสซาวะกะสร้างโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยกะยานิโยอุตรังปุญญเขตังโรกสาสัตติจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิ ปิตายวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวันมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเทสิกันจิเทโวเยสักโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทัาสตาปิจังปิตังปิยังกันตังปริปุตโตแะพะวันตุเมสิทธิราพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาะ พระหูชนาปิยมมะมะสกตวาสกตวาพุทธาพุทธารัตนังโสทะโสโสสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษานังพุทธาเตเชนะโสธินานาสันตุปทวาสพเพทุขาวุปะสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริปาริราหูปัสสมานังธรรมะ เตเชนาโสธินานสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปะสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนาโสธินานสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสะเมนตุเตคาถาชินบัญชร ช้ยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสจาสพังระสังเยปวิงสุนาราสภา ตันหังกระราทโยพุทธาอัถวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัทธเกเ,เตมุนิสลาสีเสปฏิตโตไมหังพุทโทธธรมโทวิโรจเนสังโคปฏิตโตไมหังอุเรสภะกุนากรโรหาทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจทัทธคีเนกนณทันโยปฏิภาคัสสมิงโมคาราโนจาวามกเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโล กัสโปจากมานาโมอุภาสุวามาโสโะเเกเกสโตปฏิภาคาสหมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสิโนสิริสัมปนโนโสพิโตโมนิปุงคาโวกุมารก,กัสโปเทโรมเหศีจิตวาทโกโสไมหังวัฒนนิจังปฏิทาศิคุนากรโรปุณโนังคุริมาโรจะอุปารีนันทศีวารีเทราปัญจิเมชาตานาราเซต,ติรกกามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชินโนราสาชารันตาศิรเตเชนะอังขมังเคสุชนทิตารัตลังปุระตาอาศีทักขินเนเมตสุตะกังทัชคักังปัชชโตาอาศิวาเมอังคุริมารากังขันทโมระปริตันจะอาธานาทิยะสุตะกังองากาเสศชนาังอาศิเสสาปการสันทิตาชินานาวารสังยุตาสัตตปาการังกตา วาตปิตาทิ่ฉันชาตาพาหิรัช,ชตุปทวาอาเสสาปนิยังยันตุอนันตาชินเตชาสาวัสตโตเมสกิจเจนะสตาสัมพุทธปัญเชเรชินะปัญชรมัธรรมหิวิหารันตังมหิตาเดสัทธาปารนมะปรินตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวัมันโตสุขุโตสุระโขชินานุพาเวนะชิตุปทโวธรรมานุพาเวนะชิตารสังโคสังคานุพาเวนะชิตันตรายโยสัทธรมานุพาปาริโตจารามิชินะปัญเชรตี